ผมเกิดที่ตึกแถวโตที่ตึกแถวแล้วปัจจุบันก็ยังทำงานเกี่ยวกับตึกแถวผมรู้สึกว่า มีคนเนี่ยเห็นค่าของมันเนี่ยน้อยเกินไป หนังสือเล่มนี้พูดถึงตึกแถวตั้งแต่ เริ่มพัฒนาตั้งแต่ความเป็นไปได้ตั้งแต่ความสามารถในการต่อสู้ความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ การครอบครอง ระหว่างทางของชีวิตเนี่ยก็มักจะมีความเปลี่ยนแปลงตึกแถวมันก็จะรองรับความเปลี่ยนแปลงได้มากไม่ว่ามันจะเปลี่ยนจากบ้านไปเป็นสำนักงานจากสำนักงานผสมกับบ้านจากสำนักงานแล้วก็เอาให้เช่าหรือแม้กระทั่งสุดท้ายณที่สุดของมันหลังจากถูกใช้ประโยชน์จนเสร็จสิ้นแล้วมันก็คือการขาย เนื้อหาเล่มนี้พูดถึงตึกแถวตั้งแต่ซื้อใช้งานใช้เป็นที่อยู่อาศัยใช้เป็นค้าขายใช้เป็นที่ให้เช่าแล้วก็ไปจนสุดปลายทางของมันคือการขาย ทั้งวิธีการให้เช่าทั้งวิธีการขาย ในเล่มก็จะมีตัวอย่างจริงทั้งหมด ตัวเลขที่ใช้ ในเล่มก็เป็นตัวเลขจริงทั้งหมดแล้วก็มี คิว อาร์ Code เข้าไปดูเคสจริงดูรูปจริงได้ ทุก case study ไฮไลท์ของเล่มนี้ก็คือมันเป็นอสังหา low profile high profit มันสามารถสร้าง return ได้ ไม่น้อยกว่าตลาดหุ้น สร้าง return ได้ไม่น้อยกว่าคอนโดมิเนียมสร้าง return ได้ไม่น้อยกว่าอสังหาสวยหรูชนิดอื่น แต่ว่า ถ้าเราไปบอกว่าเราลงทุนในตึกแถวเนี่ยมันดูไม่เท่แล้วมันก็ดูไม่ตามกระแสเลยแต่ว่าตึกแถวนั้นมีอยู่ทั่วโลกตึกแถวสร้างคนจำนวนมากอยู่ทั่วโลกสร้างธุรกิจจำนวนมากอยู่ทั่วโลกและเป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนหนึ่งที่เกิดมาในโลกแล้วเนี่ยจะไม่มีอะไรบางอย่างที่ปฏิสัมพันธ์กับตึกแถว หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่แสวงหา การลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ใช่ตึกแถวอยู่แล้วหรือลงทุนในตลาดหุ้นอาจจะพบว่าตึกแถวเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ เราจะสร้างผลตอบแทนได้ดีไม่น้อยกว่าการลงทุนในวิธีอื่นๆหนังสือเล่มนี้หาซื้อได้ที่ร้านหนังสือทั่วไปเลยครับแล้วก็ซื้อได้ที่สำนักพิมพ์มอเตอร์ไซค์สีแดงทุกช่องทาง ครับ